ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนัอยู่กับ
สวัสดีคร บ
Party and Friend ขออีกทีหนึงขออีกช่วยกัน
เฟรน
friend นะช่วยกัน
Friend เอาทุกคนพูดแค่ว่า
เฟรได้
friend โอเค
friend เนี่ยนะหนึ่งสองสาม
เฟร
อย่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Party and
เฟร
วันนี้นะคะทางเราเนี่ยกระตูมากชวนเพื่อนมา ซึ่งเพื่อนๆนี่คือเป็นใครกันบ้างคะ
อาร์ตครับ
ไหมครับ
เฟิร์สครับ
ไบร์ทครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเหตุผลที่ชวนเพื่อนมามากมายหลายคนนะคะ เพราะว่าเราจะมารีวิวของ แต่ว่าจริงๆแล้วอะการรีวิวอะไม่อยากให้มันน่าเบื่อไง ซึ่งเนี่ยก็การเชิญเพื่อนมากมายหลายคนเพื่อที่จะบอกว่าของที่เราจะมารีวิวเนี่ยสามารถใช้ทุกเฉดสีผิว ซึ่งนี่คือเรานั่งเรียงกันยัง
ไม้ต้องอยู่ตรงนี้
เออก็ใช่ไงก็เรากับไบร์ทสลับที่กัน
ไม่แล้วเฟิร์สขยับไปทางนี้
ฮะ
แต่ว่าเรา
อ๋อก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ฉันต้อง
ฉันดำกว่าเฟิร์สเหรอ
กูขาวกว่าเฟิร์ส
ไม่แต่ในกล้องไว้ดู
จริงๆ
ในกล้องไปก็ดอกเบิร์ดอะแต่ว่านั่นแหละค่ะ
ดำกว่าจริงเว้ย
ไม่ว่าจะสีผิวเข้มหรืออ่อนก็ตามแต่ว่าของที่จะมารีวิวเนี่ยสามารถใช้ทุกเฉดสีผิว
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปสู่ของเนี่ยเราจะมาเล่นเกมกันก่อนเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อย
เกมอะไรอ่ะ
เกมของเรานะคะ เป็นเกมที่ทุกคนไม่รู้เคยหรือเปล่าแหละ แต่ว่าไอไปเห็นมาจากช่องอื่นนะคะแล้วก็คิดว่าน่าสนุกมากคือเกม Whisper Challenge
ว้าว
มันคือเป็นเกมที่ว่าเราจะให้คนคนหนึ่งเนี่ยอ่านคำนี้ใช่ปะแล้วก็จะกระซิบบอกคนข้างๆ ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมาดูว่าคนสุดท้ายอ่ะจะพูดออกมาว่าอะไร ซึ่งพอฉันตอนนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มนะคะ เราจะเริ่มจากให้ทุกคนใส่หูฟังก่อนเลย ทุกคนจะต้องซื่อสัตย์แล้วก็จะต้องไม่โกงถ้าเกิดว่าใครโกงเนี่ยจะบานบึมก็จะต้องเปิดเพลงให้ดังที่สุดเพื่อให้ไม่ได้ยิน
เพิ่งซื้อใหม่ด้วยนะ เออเพิ่งซื้อบ้านใหม่ด้วยนะ
โอ้โห
ฉันไม่โกงไง
บ้านบึ้มไม่ได้เลยนะ
ไหนลองพูดดิลองพูดดิอ่ะได้ยินปะ ได้ยินปะ
ไม่ได้ยินแต่ว่าดูปากเขา แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
อันเนี้ยไม่ได้ยินใครเลย
เริ่มเมื่อทุกคน <laughs> อ้าวทุกคน ตอนนี้ทุกคนได้เพลงหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มที่ไอก่อน ไอจะเป็นคนแรก แล้วก็กระซิบที่อาร์ต อาร์ตกระซิบเฟิร์ส ทุกคนฟังอยู่ปะวะเนี่ย
ฟัง
อ๋ออธิบายก่อนใช่ไหม
เออ
เออคือมันดังมาก
ทุกคนได้เพลงของตัวเองแล้วเนาะ
ได้แล้ว
โดยทีเนี้ยจะเริ่มจากไอก่อน ไอจะกระซิบอาร์ตอาร์ตกระซิบเฟิร์ส
อ่า
เฟิร์สกระซิบตุ๊ด
อ่า
ตุ๊ดกระซิบ
ตอนนั้นกูไม่ได้ชื่อนี้ไม่ได้ชื่อนี้ไม่หรอ
ชื่อสั้นเดียว
ไม่สามารถเรียกชื่อได้แล้วอ่ะนั่นแหละค่ะ ก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย จะไม่มีใครได้ถอดหูฟังเลย
อ่านแล้วใส่เลยนะ
ต้องอาศัยการฟังปากใช่ค่ะ
อ่าทุกคนใส่แล้วนะ
มาใส่เลยเริ่ม
โอเคเปิดเพลงเลยนะ
เฟิร์ส ตุ๊ด ไม้ไม้ อาร์ต ไม้ตุ๊ดตุ๊ดเฟิร์สเฟิร์ส โอเคโอเคโอเค เริ่มเลยค่ะทุกคนหนึ่งสองสามสีส้มจีดจ๊าดสะใจ VitC สดใสช่วยให้หน้าขาวขึ้นหุยมันจะได้ยังไงอะสีส้ม สีส้ม
สีส้ม
สีจ๋า สีจ๋า
กูร้องเพลงอยู่อ่ะ เอาไป
ส้มสีจ๋า
สีส้ม
สี
จีจ๊าด
สะใจ
สีส้มจีจ๊าด
สะใจ สะใจ สะใจ
สะใจ
วิตซีสดใส
มึงถ้ามึงตะโกนขนาดนี้ไงกูก็ได้ยินนะ
วิตซีสดใส วิตซีสดใส ช่วยให้หน้าขาวขึ้น ช่วย
อะไรวะ
วิตซีสดใส
วิตซีสดใส
ช่วยให้หน้าขาวขึ้น
เอาเท่าที่มึงรู้เลยเอาเท่าที่มึงรู้
สีส้มจี๊ดจ๊าดสดใสช่วยให้หน้าขาวขึ้น สีส้มจี๊ดจ๊าดสดใส ช่วยให้หน้าขาวขึ้น
สีส้ม สีส้ม สีส้ม
อะไรส้มนะ
สี ไม่ใช่ สีไม่ใช่ สี
กูพูดคำนั้นได้จริงเหรออะไรส้มนะอ๋อสีส้ม
สีส้มจี๊ดจ๊าด
กรีด สีส้มกรีด
จี๊ดจ๊าดช่วยให้หน้าขาวขึ้น
สีส้ม อ๋อสีส้มจี๊ดจ๊าด ช่วยให้หน้าขาวขึ้น
ตอนอาร์ตพูดมันเยอะกว่านี้ปะสีส้มจี๊ดจ๊าดทำให้หน้าขาวขึ้น
ใช่ใช่
สรุปคือหายไปแบบหายไปหนึ่งวรรคอะมันคือสีส้มจี๊ดจ๊าดสะใจ วิตซีสดใสช่วยให้หน้าขาว
มีวิตซีสดใส
นั่นแหละแต่เป็นว่าข้อนี้หายไปหนึ่งประโยคคุณทวน
ไม่ใช่คะแนนหรอ
เราหาคนผิด
เราหาคนผิดไหม
เอาอาร์ตผิดดิ
อาร์ตผิด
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 ที่ได้ครับคือเดินเข้าป่า คงจะหลงทางแต่ถ้าเธอเดินข้างๆคงจะหลงเธอ
ว้ายมีไว้ด้วย
ต้องมีไว้ด้วยเดินเข้าป่า
ลิงเข้าป่า
เดิน
เดินเข้าป่า
คงจะหลงทาง หลงทางล้อสัตว์ เดินเข้าป่า
เดินเข้าป่าแล้วไงต่อ
คงจะหลงทาง
โดงจะโลตา อะไร
คงจะหลงทาง
พูดดี
พูดดีมาก
พูดออกมาพูดออกมา
คงจะหลงทาง
คงจะหลงทาง
แต่ถ้าเธอเดิน
แต่ถ้าเธอเดินข้างๆคงจะหุ่นดี
ๆคงจะหลงเธอ คงจะหลงเธอ
คงจะหุ่นดี
คงจะหลงเธอ
คงจะหลงดี
หลงเธอ
หลงเธอ
เดินเข้าป่า
เดินเข้าป่า
คงจะหลง
เดินเข้าป่าคงจะหลงทาง
มีไว้
เดินเข้าป่าคงจะหลงป่าเดินข้างๆเธอคงจะหลงเธอ
เดินเข้าป่าคงจะหลงทาง
เดินเข้าป่าคงจะหลงทาง
เดินข้างๆคงจะหลงเธอ
เดินข้างทางคงจะหลงเธอ
ข้าง
เดินข้างๆคงข้างๆจะหลงเธอ เดินเข้าป่า
เดินเข้า
เดิน เข้าป่าป่า ป่าป่า
เดินเข้าป่า
คงจะหลงทาง
มึงพูดช้าๆนี่อะไรนะ
คงจะหลงทาง
คงจะ
หลง
หลง
ทาง
หลงทาง
เดินข้างข้าง
อย่าให้ได้ยิน
เดินข้าง
คงจะหลงเธอ
ความลับนั้นที่เก็บไว้
คงจะหลงเธอ
แต่ว่า
เดินเข้าป่าคงจะหลงทาง เดินข้างๆคงจะหลงเธอ
เดินเข้าป่าคงจะหลงทางแต่ถ้าเธอเดินข้างๆคงจะหลงเธอว้าย
ฉันพูดผิดเหรอ
ก็
ไม่ไม่ดี
โอ้
แก
ป่ะ
โหให้ทุกคนในกล้องเป็นพยานเราพูดดังมากแล้วพูดดีมากปากชัดมากปากใหญ่มาก
พูดผิด เห็นไหมมันไม่ได้อยู่ที่ฉันคนเดียวเว้ยใครอยู่ตรงนี้เขาผิดทุกคนแหละ
อาหวานกรรมการตัดสินเลยใครผิด
ไหม
เอาแล้ว
ฉันว่าไหมผิด
โอ้คุณผู้ชมครับ
แปลว่าครั้งนี้มีคนผิด
ไว้คนคิดโจทย์อะผิด
สวิต
อ่ะต่อ
อ่ะไม้ลงมาไอขึ้นไป
อ่านให้ผู้ชมทางบ้านฟัง อะไรอ่ะ
ทำไมกูต้องได้อันยากเอาจริงกูออกเสียงออกไม่ได้เลยจูจูเบ้ extract bitter orange ดอกคาโมไมล์กินก็ได้ทาหน้าก็ดี พร้อมหรือยังยากมากเลยนะอันนี้นะคะก็จะแบบทดสอบไม่ได้ทดสอบความฟังแล้วทดสอบความสามารถทางภาษาอังกฤษของทุกคนจูจูเบ้
จูจูเบ้
extract
จูจูเบ้ extract
bitter orange
bitter orange
ดอกคาโมไมล์
ดอกคาโมไมล์
กินก็ได้ทาหน้าก็ดี
กินก็ได้ทาหน้าก็ดี
เก่งมาก
เก่งมากเวลาก็ยังไม่หมดไปค่ะ
ไปเลยไปเลย
จูจูเบ้
จูจูเน่ extract จูจู เม่หรือเน่วะจูจูเม่ extract
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้ไม่ใช่ภาษาไทย
อ๋อไม่ได้ภาษาไทยมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จูจูเม่ extract
ดู
บอกว่าไม่ใช่ภาษาไทย
จูจูเม่ extract bitter
Bitter
orange orange
orange orange
orange ดอกคาโมไมล์
ดอ
ดอก
ก
คาโมไมล์
คาโมไมล์
คาโมไมล์กินได้
กินได้
ทาหน้า
ทาหน้า
ก็ดี
ก็ดีจูจูเม่ extract
จูจูเม่ extract
ดอกคาโมไมล์
ดอก
คาโมไมล์กินก็ได้ทาหน้าก็ได้
ทาหน้าก็ได้
เออ
แค่นี้จูจูเม่ extract ดอกคาโมไมล์ กินก็ได้ทาหน้าก็ได้
ไม่ใช่เหรอ
เออ
จูจูเม่คืออะไรอ่ะเม่เม่เหรอ
แล้วเขา
จูจูเบ้
เม่
extract
เม่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ได้ยินไม่หูภาษาไทย
ยังไม่หมดแค่นั้น jujube extract bitter orange
Bitter orange อันนี้มันผิดชัดเจนอันนี้มันผิดชัดเจน
ดอกคาโมไมล์อันสุดท้ายละกินก็ได้ทาหน้าก็ดี
เห็นไหม
ฉันเห็นคนผิด
นี่เกือบ 100% ผิดแค่เบ้อันนี้เราผิดแค่เบ้ส้มหายไปทั้งลูก
หายทั้งลูกเลย
มันลืมมันยาวอ่ะ
มึงกูผิดแค่เบ้นี่มึงผิดทั้งลูกส้มเลย
ฉันบอกแล้วนะคะว่าอันเนี้ยทดสอบความสามารถทางภาษาอังกฤษ
ไอซ์ไอซ์ไอซ์พาร์ดี้
ไอซ์ไอซ์พาร์ดี้
เจ้าแม่
แซลมอน
เจ้าแม่ เจ้า
เจ้าแม่
สายรุ้ง สายรุ้ง
อ๋อสายรุ้ง
ปุ๋งปิ๊ง
กุ้งกิ้ง
ปุ๋งปิ๊ง
มุ้งมิง ปุ้งปิง
ปุ๋งปิ๊ง
มึงโกงปะวะอันนี้เรียกว่าโกงปะ
ฟรุ้งฟริ้ง
ฟุ้งฟิง
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเดี๋ยวเลยไอซ์ไอซ์พาร์ตี้เจ้าแม่สายลุงปุ้งปุ้งปิงปุ้งปิงยูนิคอร์นไอซ์ไอซ์พาร์ตี้
ไอซ์ไอซ์พาร์ตี้
เจ้าแม่ เจ้าแม่
แม่แบบ
เจ้าแม่เจ้าแม่สายลุงสายรุ้งสาย
ลุงสายลุงเจ้าแม่สายลุง
ปุ้งปิงฟุ้งฟริ้ง
ปุ๊กปิ๊กฟุ้งฟริ้ง
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นไอซ์ก่อนหนึ่งแล้วก็ไอซ์พาร์ตี้
ไอซ์พาร์ตี้
อ่ะไอซ์ไอซ์พาร์ตี้
ไอซ์ไอซ์พาร์ตี้
เจ้าแม่เหมือนเจ้าแม่กวนอิมอ่ะเจ้าแม่
เจ้าแม่
เจ้าแม่
จะ
เจ้าแม่
เจ้าแม่ เจ้าแม่
สายลุงสายลุงปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊ก
ฟุ้งฟิง
ฟุ้งฟิง
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นม้ามีเขา
ยูนิคอร์น
ปุ๊กปิ๊กคืออะไร
ไอซ์
ไอ
ไอซ์ไอซ์พาร์ตี้
ไอซ์พาร์ตี้
เจ้าแม่ เจ้า เจ้า
เจ้า
แม่แม่แม่เจ้าแม่
ลืมมันหลังแล้วเนี่ยกูลืมมันหลังแล้ว
แม่
แม่แม่
สายรุ้ง
สายลุง
ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊ก
ฟุ้งฟริงฟรุ้งฟริง
ฟรุ้งฟริงปุ๊กปิ๊กฟุ้งฟริง
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
หมดเวลาหมดเวลา
ไอซ์ไอซ์พาร์ตี้เจ้าแม่สายลุงปุ๊กปิ๊กฟุ้งฟริงยูนิคอร์น
อ่ะไอซ์ไอซ์พาร์ตี้เจ้าแม่สายลุงปุ๊กปิ๊กฟุ้งฟิงยูนิคอร์น
ถูกไหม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 ไม่ถูกเหรอ
เฉลยก็คือ
ไอซ์ไอซ์พาร์ตี้เจ้าแม่สายรุ้ง ปุ๋งปิ๊ง
ปุ้งปิ๊ง
ฟรุ้งฟริ้งยูนิคอร์น
อ๋อ
ไม่ผิดนี่กูยืนยัน
ใช่ไหมผิดวิตามินซี200 เท่า รองพื้นหน้าไม่เทา เพราะเราใช้วิตซี วิตามินซี
วิตามินซี
200 เท่า
200
เท่าเท่า
เท่า200 เท่า
รองพื้น
รองพื้นรองพื้น
หน้าไม่เทา
หน้าไม่เทา
นะเพราะเราใช้
เพราะเราใช้
วิตซี
วิตซี
ใช่
วิตามิน วิตามิน
วิตามินซี
ซี 200 เท่า
200 เท่า
รองพื้น
รองพื้น
หน้าไม่เทา
หน้าไม่เอา
หน้าไม่เทา หน้าไม่เทา เพราะเรา ใช้วิตซี
เร็วจะหมดเวลาแล้ว
เพราะเราใช้
วิตซี
เริ่ม
วิตามินซี
วิตามินซี
200 เท่า
200 เท่า
รองพื้นหน้าไม่เทา รองพื้นหน้าไม่เทา
อ้อรอง โอเครอง
เพราะเรา
เพราะเรา
ใช้วิตซี
ใช้วิตซี วิตามินซีวิตามินซี
วิตามินซี
200
200 เท่า
เท่า รองพื้น
รองพื้น
หน้าไม่เทาเพราะเราใช้วิตซี
หน้าไม่เทา
เพราะเราใช้วิตซี วิตซี200 เท่า รองพื้นหน้าไม่เทาเพราะเราใช้วิตซี
ไม่ใช่
ไอผิดนิดเดียวนิดเดียว
อ่ะ
วิตามินซี
วิตามินซี
เลยไอผิด
ไอผิดครับ
คุณผิด
ไม่มีข้อไหนถูกเลยอะ
เย้ แล้วก็จบแล้วนะคะกับการเล่นเกม Whisper Challenge ซึ่งก็งงๆมากแต่ สิ่งที่เราได้จากเกมนี้ก็คือ 1 มีความสามารถทางด้านการสื่อสารต่ำมาก
ถูก
แต่เราก็รู้ได้ว่าของที่เราจะมารีวิวเนี่ยมีวิตามินซีกี่เท่านะ
200 เท่า
200 เท่า
เป็น 200 เท่าจากสูตรเดิมแล้วก็จูจูเลยนะจูจูเลยนะ
อยาก อ๋อ จูจูเบ้
จูจูเบ
จูจูเบ้
้
จูจูเบ้
ก็คือเป็นแบบ extract ที่เขาสกัดมา มีอยู่ในนี้แน่นอน ไม่งั้นจะให้เราพูดทำไมใช่ไหมอยู่ในนี้
ใช่ไหม
ซึ่งอันนี้ก็คือใช้แล้วจะมีความหน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ใช้แล้วรองพื้นอ่ะจะไม่เทา ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าจะเห็นผลภายใน 7 วัน คือใช้ 7 วันปุ๊บอะก็จะเห็นผลเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่า 7 วันปุ๊บไมค์จะกลายเป็นไอซ์ไม่ใช่ ให้ทุกคนตั้งสติแต่เขาบอกว่าทุกสีผิวอะไม่ว่าจะเป็นผิวใครก็ตามแต่จะกระจ่างใสขึ้นในผิวของตัวเอง มันเป็นอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงที่สวยมากแต่เพียงผู้เดียว เราก็แต่งหน้าอยู่เพียงผู้เดียว เราใช้ทุกสามเราใช้ทั้ง4คนอะลองเนื้อสัมผัส
มีใครไม่ใช่คนในนี้แหละเมื่อกี้เลข3คน
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าให้ลองทาสกินแคร์มีใครทาไม่ได้บ้างปะ
ทาได้ดิทำไมอ่ะ
ไม่ได้มีใครแต่งหน้าใช่ไหม
กูไม่ได้แต่งหน้ามาใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีใครแต่งหน้า
ใครแต่งหน้า
ไม่มีใครแต่งหน้ามาเพื่อออกกล้องทางนั้น
ไม่มีใครเขียนคิ้วเขียนโครงไม่มี
ไม่มี เออนี่ก็ทาเว้นคิ้วไปสิเฮ้ยพื้นที่หน้ามีตั้งเยอะแยะทำไมทาตรงคิ้วทำไมเรา
ซึ่งนี่สิ่งที่ฉันทุกคนรีวิวให้นะคะ คือเป็นอันนี้เลย Oriental Princess Natural Power C Miracle Brightening Complex Bright C Powder
ว้าว
ก็คือในแพ็คอาจจะมีทั้งหมด 4 ขวดด้วยกันเป็นขวดเล็กจิ๋วนะคะ 4 ขวดนี้ราคา 895 บาท
โอ้ถูก
โอ้
ได้4 ขวดเลยเหรอ
มาก โอ้ my god
ใช่ คือ เหมือนว่ามันจะให้แบบว่ามีวิตซีเข้มข้นในนี้เนี่ย ก็เลยแบบว่ามีแยกๆไปอันเล็ก
ทานหลังอาหารไหมคะหรือว่ายังไง
แล้ว
ๆเอาไว้ทาหน้า
อ๋อ
หยอดตาอาร์ตหยอด
ค่ะเอาไว้
เอาไว้หยอดตา
ตาหยอดตาเลย
ไว้ทาหน้าเอาไว้ทาห
สบายใจ
ซึ่
ต้องทานเลยปะ
ง อันนี้ทุกคนต้องตื่นเต้นตกใจแน่นอนเพราะปกติอะเอาไว้ทาหน้าก็คือต้องเป็นโลชั่นไม่ก็เซรั่มไม่ก็
มันเป็นกลิ่นจูจูเบ้
essence ไม่ก็ครีมอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าเนี้ยให้ทุกคนลอง
เฮ้ยแป้ง
เฮ้ยมันเป็นผง
มันคือกลิ่นจูจูเบ้
มันคือทาได้เลยแล้วพอทาปุ๊บอะมันก็จะกลายเป็นน้ำ
มันทำจากอะไรอ่ะ
มันเก๋
ฉันอยากรู้
มันทำมาจาก jujube extract แล้วก็วิตามินซีเข้มข้น200 เท่าชื่อว่า
ฉันรู้นะโว้ยฉันรู้นะโว้ยคืออะไร
อันนั้นยังฝังอยู่ในหัวอันนั้นยังฝังอยู่ในหัวแต่
Brightening C แต่ว่าด้วยนวัตกรรมอะไรอะก็ไม่สามารถทราบได้ต้องไปถาม Oriental Princess จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดอะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแบบใช้เป็นแป้งไม่ถนัดก็จริงๆสามารถผสมกับอันนี้ได้
เฮ้ยมันเก๋มากเลยอ่ะ
ผสมไง
อันนี้ก็คือเป็นเซรั่ม
เซรั่ม
ผสมให้ดูหน่อย
Powder Boosting Serum
ก็คือ
อันนี้คือแบบ
ก็คือบีบเซรั่มก่อนใช่แล้วก็ผสมผงลงไปแล้วก็ใช้
เฮ้ยแต่
อ๋อ
มันก็ไม่คล้ายแป้งขนาดนั้นนะ
แต่ทาปุ๊บโดนหน้าปุ๊บกลายเป็นน้ำเลย
รู้สึกไงบ้างอะรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างอะ
เออมันแบบ
เย็นทาเราเย็น
เฮ้ยแต่มันก็
เย็นเย็นเย็นหน้านิดนึง
ไม่ได้เปียกแบบน้ำนะพอแบบไม่สัมผัสแรกอ่ะมันเหมือนจะเปียกแต่ตอนเนี้ยมันแห้งไปแล้วอะเหมือนมันซึมเข้าไปในแกนสมองแล้วอะตอนเนี้ย
อืม อ๋อ
มีคำถามใช้ตอนไหนสมมติว่าล้างหน้า
ขั้นตอนขั้นตอน
ขั้นตอนขั้นตอน
เสร็จเช็ดโทนเนอร์เช็ดโทนเนอร์แล้วยังไง
ลงเลยค่ะอะไรอย่างนี้
อันเนี้ยใช้เป็นอันดับแรก
ต่อ
อ่
พอ
ก็คือมันเข้ม
า
ล้างหน้าเสร็จปุ๊บ
ข้นมาก ล้างหน้าปุ๊บโทนเนอร์
อ่า
ก่อนแล้วก็ทานี้ปุ๊บแล้วก็เซรั่มเอยครีมเอยต่างๆเอยกันหนกกันอะไร
แล้วก็อันนี้ได้เลย
อ่าไอซ
เงี้ยนี่เป็นอันดับีแรกหรือจะผสมกับเซรั่มไปเลยก็ได้
อ๋อ
ต้องใส่สำลีเช็ดก่อน
ใช่โทนเนอร์คืออันที่ปรับผิวหน้าให้พร้อมสำหรับการรับต่างๆนานา
เอาเฮ้ยไม่ได้ใช้
งั้นแปลว่านี่เฟิร์นไม่ต้องเอาไปละมั้งเพราะเอาไปก็ใช้ไม่เป็น
เออไปเปลี่ยนหรอกโอเค
เพราะไม่มีโทนเนอร์
เออนั่งเปิดไม่
ข้ามข้ามข้าม
เฟิร์นไม่ต้องเอาไป
ต้องเอา
เอาว่าก็คือใช้หลังโทนเนอร์เพื่อรับแบบเต็มๆเลย
แล้วกัน ใช่แล้ว
ปรับ
เออ
เต็มๆอันนี้เลย
ผิวหน้าปุ๊บแล้วรับเต็ม
แต่ถ้าไม่ใช้โทนเนอร์ใช้ได้ไหม
ได้
ๆก็ได้
นั่นไง
ก็ได้
ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วก็ใช้เลย
ใช่แล้วเธอใช้เลยอ่ะเรื่องราวก็เป็นดังนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับ
อ่ะก็ใช้เลย
Oriental Brightening C ไปไม่มากก็น้อยเหมือนจะได้น้อยเลยเนาะแต่สรุปนี้สรุป
ไม่น้อยนะ
วิตามินซี 200 เท่าสารสกัดจาก jujube extract
ร้อยเท่าเออ มีดอกคาโมไมล์
800
มีดอกคาโมไมล์
ด้วยดอก
อาร์ตยังลืม bitter orange อยู่เลย
ปีเตอร์
Bitter orange
ราคา800 บาท
ราคา 895 บาท
895 บาท
ได้สี่อันได้สี่อัน
ได้ 4 อันได้ 4อันได้4อันเป็นผงเป็นอะไรผงเป็นผงเหมือนแป้งใช้แล้ว
อ๋อ
เออ
หน้าแบบเย็นๆโอเคซึ่งเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากที่แบบมาช่วยรีวิวกันรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆวันนี้เรามีค่าตัวให้ทุกคน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
จริงปะเนี่ย
ขอค่ะขอค่ะ
เฮ้ยไม่ได้หวังเลย
ไม่ได้ว่า
โอ้โห
คือในเนี้ยมันคือเราอ่ะมีค่าตัวให้ทุกคนไม่เท่ากัน
เอา
เฮ้ย
คือข้างในเนี้ยมันประกอบไปด้วยเงินสดสดๆเลยอะ
วิตามินซี200 เท่า
โดยครับ jujube extract คาโมไมล์กินก็ได้
Bitter orange bitter orange ด้วย
bitter orange
จับคนแรกคนสุดท้ายก็ไม่รู้เพราะว่าในเนี้ยมีเงินมูลค่า 5,000 บาท
ว้าว
2,000 บาท 100 บาท
โอ้โห100 บาท
และ 20 บาท ก่อนที่ทุกคนจะได้ซองไปขออย่างหนึ่งแล้วกันนะคะลูกค้าขอมาให้พูดว่าคิดถึงวิตซีคิดถึง Oriental Princess เอาให้พูดเหมือนเต็งได้ซอง
อื ม
5,000 อะ
ได้
โอเคทุกคนเลยครับกันเนาะ
ทุกคนได้ 5,000
ได้
1 2 3คิดถึงวิตซีคิด
คิดถึงวิซีคิดถึง Oriental Princess
คิดถึง Oriental
พร้อมยัง
ขอ
ตื่นเต้นอ่ะ
ความรักความเมตต
โอ้ยเงียบไปเลยอะ
อ่ะ1 2 3 4เลือกเบอร์มา
า
โอน้อยออก
เลือกเบอร์
แตะ
ว้าย
หยิบเลยหยิบเลย
โอ้ยมันบางมากของกูมันบางมากไอ้เหี้ย
บางมาก
ของกู
บางเอ๊ะไม่
กูบางมากกูบางมาก
ไม่บางว่ะ
ของฉันมีรอยหยักอะ
โอ้ยอย่าได้เหรอ
เปิดพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์20ก็ม้วนได้
เอาเปิดพร้อมกันหนึ่ง
บางแบบ เหมือนเปล่าอ่ะ
สองสาม
เหมือนซองเปล่า
ไอ้อะไรอ่ะมันโอ้ยเหี้ยเลยอ่ะโอ้ยเหี้ยเลยอ่ะ
มาช้าสุดทำให้เพื่อนไปดูคอนเสิร์ตไม่ทันเตะบอลไม่ทัน
คนที่เรื่องอะไรไม่ได้
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้นะแต่แข่งบุญแข่งวาสนาไปแข่งกับวิซีนู่นปะ ได้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเดียว
ได้เท่าไหร่อ่ะ
มาจากบางบัวทองด้วย
ร้อยเดียว
นี่นะปลอบใจปลอบใจ
ทุกคนไม่ต้องเสียใจไปทุกคนหน้าซีดกันไปหมดแล้วแต่ว่าเริ่มมีรางวัลปลอบใจให้จริงๆทุกคนที่แบบมาออกรายการของเรานี่คือรายการอะไรหรือยังทุกคนที่มาออกรายการ
ชื่อรายการว่าอะไรชื่อรายการ
Party and Friends
เย้
มึงเล่นใหญ่ไปเลยเล่นให้เขา5,000
เล่นคนเดียว
หัวได้100คุ้มแล้ว
โอเค
คุณที่ออกรายการ
Party and Friends
ทุกคนก็จะได้รับ gift set จาก Oriental Princess นะคะเป็นเซตวิตามินซีซึ่งไม่ได้มีแค่นี้อย่างเดียวมีครบทุกอย่างมีแบบ5 6 7 8ก็เป็นเกือบ10อย่างอะไปใช้ที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะขอถามอัปเดตว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมรายการ
Party and Friends
วันนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาอีกก็คอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
20 บาทน่าสงสาร
20 บาทน่าสงสารคนนี้รีบสุดเลยอ่ะน่าสงสาร ไม่เป็นไรนะ
งานไปต่อก็ไม่ทัน มาก็มาก่อน
ไปเดี๋ยวกูเดินไปส่ง
นึกว่าจะเปลี่ยนซองกันไม่เลยนะ
เพื่อนน่ารักมากเลย
เรากลัวจะโดนไล่ออกจากกลุ่ม เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราถือเงิน 5,000 กลับบ้านไปอ่ะ นอกจากจะโดนไล่ออกจากกลุ่มแล้วน่าจะโดนตายแถวๆนี้ละก็เลยเฮ้ย เอาเพื่อนไว้ดีกว่า
ดีกว่า